ไปเรื่องน่ายินดีกันต่ออีกหนึ่งเรื่องดีก่อนจะปีใหม่ห่านคูเมืองเชียงใหม่จำได้ไหมคะ
อ๋อยังอยู่ใช่ไหม
น้องห่าน อยู่พี่แป๊ะยังอยู่น้องยังไม่ได้ไปอบหม้อดิน
<laughs> ช่วงปีใหม่เนี่ยทั้งห่านทั้งไก่ทั้งหมูเนี่ยนะอันตรายนะ
ห่าน
โอ้โฮ
จะต้องหลบดีๆนะ
ห่านที่นี่เขามีหน้าที่เขามีงานเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างความสุขใจความเพลิดเพลินใจและที่สำคัญตอนนี้เขาได้มอบสิ่งดีๆก่อนปีใหม่
ครับ
เขาออกลูกค่
อ๋อ
เอาเหรอเอาแล้วใคร
ะ
เหรออ๋อ
เป็น
ใครเป็นพ่อเด็ก
ผัวเขาอ่ะ
ก็
<laughs> ทำไมจะตามหาผัวตอนนี้
คนตรงนั้นมีหลายตัวนะคะพี่
เหรอ
เออ
ที่ไปด้วยกันนั่นก็มีหลายตัวอยู่นะคะเขาก็คงมีความสุขในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเผลอแป๊บเดียวมีลูกอะไรเนี่ย
ใช่ตรงคูเมืองฟักไข่ออก
อืมแป๊บเดียวมีลูกเลยเนาะ
อะไรเนี่ยไปตอนไหนเนี่ยไปนั่นตอนไหนเนี่ย
มา ไปนั่นอะไรคะพี่
<laughs> ไปจีบกันตอนไหน
ไปจีบกันตอนไหน
ไปรักกันตอนไหนใช่ไหม
เอาเขาก็มีเพิงอยู่เห็นไหมพี่แป๊ะมีเพิงให้เขานอนอยู่อาจจะมีช่วงสวีทกันอยู่ในนั้นไงและนี่ค่ะพบอีกทีฟักไข่ออกมาเลย
อื ม ดู
10 ตัวค่ะคุณผู้ชม
อื
นี่โอ้โห
ม
แม่ห่านดูแลอยู่ในบ้านพ่อห่านเฝ้าพิราบอยู่หน้าประตูโอ้คนเห็นผ่านไปผ่านมาเอ็นดูนี่เขาทำหน้าที่พ่อแม่กันอย่างเต็มที่นะคะ
โอ้
นี่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีลูกห่านออกมานี่เป็นของขวัญจากธรรมชาติตรงคูเมืองเชียงใหม่นะคะห่านรุ่นพี่ประจำเทศบาลอีก10
ย
ตัวค่ะห่านรุ่นพี่น่าจะเป็น
หารุ่นพี่
รุ่นน้ารุ่นอารุ่นป้านะจริงๆผมมาพร้อมกับพ่อแม่เขานะคะก็อาบแดดยามเช้าบนกองฟางที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้อุ่นๆนะคะกางร่มบังแดดช่วงบ่ายจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะท่องเที่ยวยังให้ความสนใจอยู่นะคะในฐานะห่านนักประชาสัมพันธ์
<laughs>
อา
จากการโหวตของประชาชน
อุ๊ยเขามีตำแหน่งนะ
ใช่ก็ถึงบอกว่าเขาไปลงหม้อดินไม่ได้
อืม
อ๋อโอเค
เขามีงานมีการมีหน้าที่ทำเขาต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะเจ้าหน้าที่ก็มีลูกห่านแล้วเดี๋ยวดูแลอย่างใกล้ชิดเลยให้แข็งแรงพร้อมสืบทอดการเป็นห่านประชาสัมพันธ์ต่อไป
โอ้โห โอ้โห
นี่ค่ะ
ชีวิตต้องกินต้องอยู่ไง
อา
ค่ะ
ก็ต้องเลี้ยงดูลูกใช่ไหม
อย่างนี้ต้องตั้งชื่อ
ค่ะ
จะให้
กันแล้วล่ะเนี่ย
มาฉันเนี่ยประชาสัมพันธ์อย่างเดียวได้ไงก็ต้องมี
ค่ะ
เออ
ครอบครัวของฉัน อะไรประมาณนี้นะครับ
<chuckles>
ค่ะ